ว้าว เอาไว้ก่อน <laughs> ดูก่อนข้างในมีอะไรอีกบ้าง สวัสดีครับ สหายฟิชชิ่งทั้งหลายนะครับ พบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ เห็นกล่องแบบนี้มาอีกแล้ว ไอ้หนวดมาอีกแล้ว ไอ้หนวดเอาของมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าหนวดได้รับความอนุเคราะห์จากสหายรักนะครับ ให้เอา รอกตกปลาหนึ่งตัวนะ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็เป็นนี่เลยนะครับ ใครที่ติดตามข่าวตอนนี้นะ OMOTO Chief นะครับ Limited Edition สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองอ่านะครับ ก็เนี่ยเป็นรอก OMOTO นะครับ ที่เขาทำฉลองกี่ปีก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่าเขาทำมาแค่จำนวนนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว นะครับ ก่อนนั้นหนวดไปขอยืมผู้อุปการะคุณมานะครับ เขาจองมาได้สองตัวก็เลยขอยืมมาทำคลิปก่อนนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ เนี่ยราคาที่เขาที่เขาได้มาเลยก็ราคานี้เลย สามพันหกร้อย บาทนะครับ นี่อ่ะไปดูกันสิ คือมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ที่ทราบว่าน้าหนวดเนี่ยได้ได้จับตัวนี้แล้วนะครับ แต่ว่าน้าหนวดเองยังไม่ได้เปิดดูเลยนะ แค่ทางเจ้าของเนี่ยเขาถ่ายรูปมาให้ชม แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยถามมาว่า เออนะเนี่ยข้างในมันแตกต่างกันหรือเปล่าอ่ะ เออมันมันเป็นรุ่นเดียวกันกับ OMOTO Chief ที่ใช้ปกติหรือเปล่าไอ้รุ่น Limited เนี่ยนะครับมาว่าด้วยเรื่องของสเปคอะนะอ่ะว่าตรงนี้เลยนะครับ ที่เห็นภายนอกนะ กล่องเนี่ยคนละสีละนะครับ กล่องของ OMOTO ที่น้าหนวดมีแล้วก็สหายหลายๆท่าน ได้ซื้อมาใช้กันเนี่ย ก็น่าจะเป็นกล่องสีน้ำเงินเทาอะนะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นกล่องเทาแล้วก็คาดลายแดงนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวน้าหนวดพาชมสเปคก่อนแล้วกันนะอ่ะก็เนี่ย OMOTO Chief นะครับ ก็เป็น หกพัน ซี เอส มันก็คือสเปคเดิมนั่นแหละ แต่แต่เพียงว่าตัวนี้มันจะเป็นรุ่น Limited Edition ให้น้าหนวดเดานะ เรื่องของสีสันประมาณนั้นแหละนะครับ ที่เป็น Limited นะครับ ก็ Ball Bearing ก็เท่าเดิมนะครับ สองบวกหนึ่งนะครับ เกเรเกียร์ ratio ก็เท่าเดิมนะครับ อัตราการเก็บสายจุสายอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ย คาดว่าไม่ไม่ไม่ผิดพลาดนะครับ สเปคข้างในนะ เดาได้เลยเหมือนเดิมนะครับส่วนจะแตกต่างก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวสีนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ อันนี้เขาว่ายังไงเนี่ยผลิตโดยประเทศจีนนะครับนำเข้าโดยบริษัท บี พี โอ Fishing Tackle นะครับนะครับก็บริษัท บี พี โอ นั่นหนวดก็ติดตามชมอยู่นะเออติดตามชมคลิปเขาอยู่ บี พี โอ นี่รู้สึกจะขายอ่ารอกแอร์เกียร์ด้วยนะครับเนี่ยบริษัทเนี่ยแหละอ่ะไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ภายในเป็นยังไงนะครับ วันนี้ไม่ต้องแกะกล่องนานนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาแกะมาแล้วอ่ะเปิดให้ดูก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอ่า warranty หนึ่งปีจาก OMOTO นะครับนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยใช่เลยแสดงว่าเหมือนเดิมแน่ ต่างกันแค่สีแน่นอน เพราะว่า manual เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย manual อะไรเนี่ยเหมือนเดิมเลย คือฟันธงได้เลยว่า ไดอะแกรมในตัวของ Limited Edition เนี่ยนะครับ ถ้าภายในนะไม่รวมแค่ไม่รวมชุดสีนะ ภายในเนี่ยใช้ร่วมกันได้กับ OMOTO ที่เราซื้อมาใช้ใช้กันนั่นแหละนะครับไอตัว OMOTO Chief หกพัน ซี เอส นั่นแหละนะครับ เนี่ยแหละเหมือนกันเลยนะครับนี่อ่ะดูสิ ว้าวเอาไว้ก่อน <laughs> ดูก่อนข้างในมีอะไรอีกบ้าง เนี่ยนะก็เหมือนเดิมนะครับก็มีเม็ดลาสองเม็ดนะครับหน่วงเม็ดลานะครับสองเม็ดแล้วก็ตัวอุปกรณ์อ่าเขาเรียกว่าอะไรหกเหลี่ยมเนาะสำหรับไขตัวแขนหมุนนะแล้วก็ ตัวเจลหล่อลื่นนะครับอย่าไปใช้ผิดวิธีนะ <laughs> เอานะครับทั้งหมดมันมีแค่นี้เนี่ยเนี่ยมีแค่นี้จริงๆนะครับก็ปกติเลยที่เราเคยซื้อ OMOTO มาใช้กันนั่นแหละนะครับเอาออกไปก่อนแล้วกันไป สวยงามไหมล่ะ เป็นไง นี่แหละนะครับคือความ limited edition นะครับให้ดูสีสันนะตรงนี้มันจะเป็นม่วงเลยนะครับตรง spool เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงเลยนะครับสีม่วงเหมือนอ่ารอกของน้าหนวดเลยอะรอกที่มี OMOTO Chief สีม่วงนะครับแต่ฝามันนี่แหละนะครับ คำว่า limited edition ก็คือฝามันนี่แหละนะครับเดี๋ยวน้าหนวดหาอะไรเช็ดหน่อยนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็ดเพื่อให้มันความเงานิดนึง ความสวยงามเป็นไงล่ะดูสิ โอ้โหนะฝามันจะเป็นออกฝาสีเหมือนอ่าไทเทเนียมอะนะครับใครที่เล่นมอไซค์นะใครที่ขี่มอไซค์นะคงรู้จักกันดีสีไทเทเนียมมันก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งนะอุปกรณ์แต่งของรถมอไซค์รถยนต์ต่างๆนะครับเนี่ยสีมันจะออกม่วงเหลือบๆน้ำเงินนะนะครับสีออก ประมาณว่าไทเทเนียมนะครับความสวยงามนี่ถือว่าให้ระดับสิบเลยนะ โอ้โหดูสิ เฮ้ยเจ๋งว่ะสวยอะแล้วก็เป็นป้ายดำนะครับตัวรุ่น Limited Edition นี่จะเป็นป้ายดำนะครับจุดสำคัญนะครับก็จะเขียนไว้นะครับ Limited Edition นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ Number ก็จะ run number ด้วยนะครับ Number ตัวนี้ก็คืออ่า number ห้าสองสองนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะผลิตมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว แต่นั้นหนวดสงสัยว่าทำไมเขาจะต้องมีเลขศูนย์นำหน้าด้วย หรือว่ามันมี หนึ่งพัน ตัวอ่าไม่แน่ใจนะครับเออทำไมจะต้องทำสี่หลักเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำแค่ตัวเลขสามหลักก็พอนะครับอันนี้เป็นจุดสงสัยนะเดี๋ยวอาจจะต้องไปสืบกันอีกทีว่าตกลงมันมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวจริงไหมเพราะว่าถ้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวจริงไม่จำเป็นต้องมีตัวเลขสี่หลักนะครับมีแค่สามหลักก็น่าจะเพียงพอนะครับไม่มั่นใจแล้วแหละว่ามัน มันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจริงเปล่า <laughs> ส่วนตัวอื่นๆนะที่น้าหนวดดูแล้วมีความแตกต่างเหรอนอกจากป้ายดำและที่เหลือก็ ตัวปรับจูนตัวนี้นะมีความแตกต่างไหมเนี่ยเออก็น่าจะแตกต่างนะ ตัวปรับจูน คอน spool เนี่ยนะครับน่าจะแตกต่างนะครับเนี่ยดูดูจากตัวนี้จะเห็นความเป็นเงาของ สีไทเทเนียมชัดเจนเลยนะครับอ่าส่วนตัว spool อย่างที่น้าหนวดบอกมันก็จะเป็นสีม่วงเหมือนตัว body สีม่วงอของ OMOTO ที่น้าหนวดมีนะครับแล้วก็ตัวเสาอะไรเนี่ยก็เป็นสีโครเมียมตัว body ก็เป็นสีอลูมิเนียมเงินปกตินะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับแขนนี่ก็จะเป็นแขนสีม่วงเลยนะครับน่าจะเป็นแขนปกติของตัวสีม่วงใช้กันร่วมกันได้นะครับเพราะว่าสีน่าจะเป็นสีเดียวกันเลยเออเสียดายนะ น่าจะคอมเมนต์นิดนึงคือถ้าเขาทำตัว ถ้าเป็น Limited Edition แล้วนะ แล้ว spool นะ ถ้าเขาไม่ใช้สีม่วงนะ เขาทำเป็นสีไทเทเนียมสีนี้ด้วยนะโหมันจะแจ่มมากเลย อันนี้มันกลายเป็นว่ามัน limited แต่มันไม่สุดว่ะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของนันหนวดนะนันหนวดว่ามัน limited แต่มันไม่สุดโอเคสีไทเทเนียมจริง แต่ดันใช้ spool สีม่วงปกติ อันนี้มันอาจจะธรรมดาไปนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ตัดใช้สีดำไปเลยนะครับ แล้วก็ให้มันดูเคร่งขรึมไปเลย อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ เผื่อบริษัทเขาได้ยิน ตัวแขนก็เหมือนกันนะครับ แขนใส่สีม่วงแล้วมันก็คือกลายเป็นว่า อืมราคาตกไปนิดนึงนะครับ ถ้าได้แขนสีไทเทเนียมนะ กลายเป็นว่า เอ้ย มัน limited นะรวมถึงไอ้ Star Deck ด้วย ถ้าได้ Star Deck สีไทเทเนียมนะแม่งแจ่มมากเลยนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะเขียนว่า OMOTO Real นะครับ แต่ว่าอ่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีแบรนด์ว่าเป็น Made in ไต้หวันแล้วนะครับ เพราะว่า OMOTO ทั่วไปมันจะเหมือนมันจะมันสลักไว้บนตัวด้วยว่า Made in ไต้หวันนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันกลายเป็นไม่ไม่บอกรายละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาดูชมกันรอบๆก่อนแล้วกันนะ เพราะตอนนี้ยังไม่มั่นใจ อ่ะ มา นี่นะเป็นจุดจุดสังเกตที่น้าหนวดมองว่ามันไม่แหมไม่สุดนะนิดนึงนะครับ ก็คือ spool นะครับ ตัวแขนหมุนนะ แล้วก็เนี่ยตัว Star Deck จริง ๆ แล้ว ถ้าทำเป็นสีไทเทเนียมนะ แม่งสุดเออถือว่าแม่งสุดเลยนะครับ แต่มันดันเป็นสีนี้อะทำมาแล้วก็ทำไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงมันอาจจะมี Limited Edition รุ่น สอง อะไรของมันก็ว่าไปนะครับ แต่อย่าทำบ่อยนะ Limited Edition เนี่ย เออเตือนตรงนี้เลยถ้าทำบ่อยมันจะไม่ Limited เอาสินั้นไม่ใช่อะไรนะหนวดก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่สะสมเหมือนกัน แต่เพียงว่าตัวนี้ก็ขอยืมผู้มีอุปการะคุณเขามานะครับ เออก็ก็ขอบคุณนะครับที่ที่ให้มารีวิวนะครับอ่าต้องจับดีๆหน่อยราคาแพง <laughs> เอามาดูด้านล่างอ้าวนี่เองนะครับ ที่น้าหนวดบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยปกติเนี่ย OMOTO ทั่วไปเขาจะเขาจะสกรีนไว้ตรงนี้ละมั้งหรือว่า made in ไต้หวันนะครับ มันมาอยู่ตรงนี้อ่าที่น้าหนวดไม่ได้ไม่ได้หมุนหาหรือที่บอกว่ายังไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ดูโดยรอบไงเราก็ยังไม่ได้แกะดูด้วยพออันนี้มาดูพร้อมกันเนี่ยเขาเขียนไว้เลยเห็นไหม Made in ไต้หวันยังไงก็ผลิตที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าที่ตัวกล่องเขาบอกว่าผลิตจากประเทศจีนประเทศไต้หวันกับประเทศจีนเขาก็น่าจะตีเหมารวมว่าเป็นประเทศเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออนะแล้วก็มีตีตี code number ของการผลิตนะครับ คือ code number ตัวนี้ใช่มันเป็น code number ของการผลิตจริงนะครับ serial number อะไรก็ว่าไป แต่มันอาจจะไม่ได้ระบุถึงตัว ตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็น limited edition สายพานการผลิตของเขาก็น่าจะตีแบรนด์ตีตีโค้ดแบบนี้ไปก่อนว่ามันเป็นตัวที่เท่าไหร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า เดือน ห้า หรือเปล่าวันที่ ห้า นะ เนี่ย วันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออ นี่นะหนวดเดาเอานะ วันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตัวที่ หกสิบสาม อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดาๆเอาเกี่ยวกับตัวโค้ดนะ เมื่อก่อนเคยทำงานโรงงานก็วิธีการอ่านโค้ดมันจะประมาณนี้แหละนะไม่ไม่ไม่ทิ้งห่างกันมาก แต่ก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ใช่นะไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเอาก็ดูเอานะครับ ความสวยงามเป็นไงบ้างเนี่ยนะหนวดว่าเฮ้ยแจ่มนะ สีมันสวยนะพูดถึงว่าความความสวยงามเลยเนี่ยของความเป็นสีไทเทเนียมเนี่ยคือสีไทเทเนียมมันเป็นสีของ อ่าไทเทเนียมนี่คือวัสดุธรรมชาติตัวหนึ่งที่ที่มีความทนทานแข็งแกร่งอ่าแข็งแรงแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ขาดไปนิดเดียวนึง อีกนิดเดียวมันจะสุดแล้วเนี่ยขาดตรงเนี่ยสี spool สี Star Drag แล้วก็ตัวแขนหมุนเนี่ยแม่งถ้ามึงไปในนี่นะถ้ามึงเป็นไทสีไทเทเนียมนะแม่งแจ่มมากเลยนะครับเอาคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับใครที่มีในครอบครองแล้วนะครับหรือว่าได้สั่งมาแล้วหรือว่ารออยู่นะครับ ลองคอมเมนต์กันนิดนึงว่า เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงที่ต้องถึงขนาดไปจองนะครับ <laughs> หรือ อาสั่งมาเก็บไว้แต่ไม่ได้ใช้เออคิดอะไรกันอยู่ <laughs> อ่ะนะครับหรือว่าใครมีแล้วเนี่ยใครได้ได้สัมผัสแล้วเนี่ยลองแชร์ความคิดเห็นกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้สึกมีมีความคิดเห็นแตกต่างจากนั้นหนวดไหมหรือว่าอยากให้เขาเพิ่มเติมอะไรไหมก็เสียงของผู้บริโภคเนี่ยก็เป็นอ่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยนำไปพัฒนาต่อนะครับยังไงร่วมกันแสดงความคิดเห็นนิดนึงแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาชมรีวิวนะครับหรือไม่ก็ผู้ผลิตเองนะครับที่นำไปพัฒนาต่อเอามาฟังเสียง ตัวกิ๊กเสียงกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะอ่า อ่านะครับอ่าชุดเสียงกิ๊กเสียงนี้ก็น่าจะเป็นชุดเดิมนั่นแหละนะครับน้าหนวดก็ คาดว่าไม่ไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับเพราะว่า Limited Edition ชุดนี้นะก็น่าจะเป็นแค่ตัวสีนะครับเป็นแค่โทนสีแล้วก็มีจำนวนที่จำกัดนะแต่ขอให้จำกัดจริงๆนะเออเนี่ยกังวลมากเลยเนี่ย ถ้ามันมีตัวเลขสี่หลักเนี่ยกลัวว่ามันจะไม่จำกัดนะสิ <laughs> กลัวมันจะเยอะกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวนะสินะครับเออแต่น้าหนวดก็ได้มานะครับนี่ได้มารีวิวก็คือหมายเลขห้าสองสองนะครับไม่ได้ใบหวยนะไม่ต้องเอาไปซื้อกันนะเดี๋ยวไม่ถูกมาว่าน้าหนวดอีกเอออ่ะนะครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยกันนะครับกับ OMOTO Chief นะครับ หกพัน ซี เอส ตัว Limited Edition สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหมายเลขห้าสองสองตัวนี้นะครับก็ใครที่ได้ครอบครองบ้างแล้วแชร์ความคิดเห็นกันนิดนึงแล้วกันนะครับไม่พั่มไม่ไม่พั่มมากแล้วเดี๋ยวยาวเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสหายฟิชชิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้น้าหนวดกับ Limited Edition ของ OMOTO Chief ไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายปูดปูดสวัสดีวัยรุ่น